โดเนทมา10 บาท ดู DMH หน่อยพี่ตีเจอโกด
ใช่หรอ
ไปฆ่ามันหรอก
เฮ้ยตาย
ไปทำไม
จะไปฆ่าทำไมยา
มันคือแผนมานะมันคือแผนมานะ
มึงอย่างโง่ดิ
เร็วเร็วถอย
มันไม่รอดหรอก
ใจเย็นพี่เทน
เบรกมันดิเบรกมันดิเบรกมันดิ
เบรกเบรกเบรก
ตายเลยพี่ตายคนเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้นตายคนเดียวไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปล่อยไปเลย
Walking Dead ไอ้เหี้ยมึงดวนวิ่งมาว่ะ
ไม่แต่มึงจำได้ไหมไอ้ตึกนั้นอ่ะก็นานนะกว่ามันจะเอาเราลงขนาด 3-4 แก๊งอ่ะ
ก็ไอ้ตึกไอ้นี่ป่ะหลังตึกแดงอ่ะ
ผมรู้แล้วพี่ตั้มถ้าเราแพ้ไฟนี้ใช่ไหมไฟหน้าเราก็นัดบนเขา
เขาโคเคน
เลือกไฟล่างไง
ใช่เลยบอกกูบอกเขาโคเคน
เราก็ไปบนเขาแล้วกันนะ
ไม่ไฟหน้าปุ๊บรีแล้วเดี๋ยวก็รีแล้ว จบกูดงกูดาวรีแค่นั้นแหละเพราะว่ามันก็ได้เราแค่แต้มเดียวแค่นั้นแหละเพราะเพื่อนเราไม่อยู่เยอะเกิน
ไม่โดนหรอก
หายปีแล้ว
มันไม่กล้าดันหรอกไอ้นี่
เราหาย
ไม่ไหว
อ๋อเพื่อนไปแข่งไอ้เหี้ย
บอกกูเส้นตื้นกูสั่งดันมาแล้วอย่างเงี้ยมึงใจหน่อยดิว่าไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ยกูดันแล้ว
คน คนกูหาย8คนอย่างควายอ่ะผู้นำมึงแม่งอย่างโง่อ่ะ
ไม่มึงฟังนะเรายื้อไปถึง4 ทุ่มแล้วเรากูดาว20 นาที
จบแค่นั้นแหละ
ภูมิตอนนี้เรายืนอยู่ไหนสนามบินล่างหรือเปล่า
ร้องอะไรไม่ได้เนี่ยกูอยู่ใกล้รถจัดเลยเนี่ยกูก็เล่นปกติ
เอ้าไม่กดไม่กล้าดันวะ
จอดกันอยู่ตรงนี้นี่
ตอนนี้
ไอ้เหี้ยมีอยู่14คนนี่
สภาครับ
ขอ
โทษครับแต่ว่าเพื่อนผมไปแข่ง8คนครับมันนี่จริงๆ
สภาด้วยนะครับ
มันอุบัติเหตุจริงๆครับมัน
ไม่พี่เราเล่นพ็อปไงเราคนน้อยเราต้องเล่นพ็อปพี่
เที่ยงคืนมันยังไม่เล่นได้เลย
เราอยู่ที่ไหนสนามบิน
เราอยู่พ็อป
แล้วตอนนี้ไอ้ไฟตรงเที่ยงคืนหนีแล้ว
ไม่แต่ว่าคนมึงมากกว่า8คนแค่ดันขึ้นมามึงไม่กล้าหรอไอ้น้อง มึงเคยเห็นพวกกูบุกบ้านเทียแบบหลายๆรอบจนนี่ไหมจนชนะไหมไอ้ซุย
คนน้อยมันต้องหาพ็อปเล่นถูกแล้วเราอ่ะพี่ไม่ผิดนะ
การเล่นครับ
ไม่อยากคิดภาพตอนที่เราเล่น story ที่แบบว่าแบบขับรถหรือว่าอะไรเต็มได้เต็มระบบ
สวัสดีครับ
ซีซั่นที่แล้ว
ได้เห็น
โดเนทมา10 บาท
ตั้มอยู่บ้านที่มัน
ดู SMD ด้วยไหมครับ
แล้วพอพวกกูบุกไปตีปุ๊บมันบ้า
ตีกับใครอีกอะ
ไม่เคย
เอ็มตีกับใครอะ
แต่ก่อนละ ถ้าไฟอุ้มมันเล่นแบบนั้นแน่
วันนี้เราชิงไม่ให้ดูครับวันนี้ดูครับโปรตุเกสกับ
อยากเห็นคนหนีตาย
สเปน
ไปอุ้มอ่ะ
เฮ้ยผมไปอาบน้ำทันไหม
เฮ้ยเพื่อ
มันไม่มีทางที่จะเล็
ก็ผมจะไปก็อยากอาบน้ำ
กี่โมงครับกี่โมง
มันรีบเลยนะมันสั่งดันนะ
ไอ้ปืนไอ้บอสหายมึงมาดิไอ้เหี้ยดันเลยดันเลยพี่น้อง
มันเข้ามาเก็บเราทีละกลุ่มก็นี่นะ
ไอ้เหี้ยกูสงสารสภาว่ะนี่กูพูดจริงนะ
สงสารตัวเองเหอะ
ไม่
มันด่ามึงอ่ะหูดับแน่เฮ้ยแต่เราเล่นกันดีนะเราไม่ค่อยด่าเยอะ
เหมือนรู้ไง
เพราะถ้าหลุดอ่ะมันเอามึงแน่
ปรับแค่ก็เสียสกอร์ครับแค่นั้นเอง
เวลาจบนี่มันก็โดนปรับอีก 5M อ่ะพันธมิตร airdrop อ่ะ
จบนี่เดี๋ยวมีงานมีงานนี่นะเอากระเช้าไปให้ AMD นะ
มีงานต่ออยู่
เอากระเช้าไปให้ AMD
เอาตังค์ไปสร้างบ้านหลายตั้ม
นั่นแหละ
เอ้ยเอาดิ
พูดงั้นเลย
มันพูด
เอ็มนี่ก็จะตีแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไฟตรงก็เราลงแล้วแต่ว่ามันช้าเอง
เชี่ยโง่นี่ดีกว่าเนี่ยรวมพลแก๊งแตกเนี่ยไอ้ควายเนี่ยโง่
รวมพลแก๊งแตกมึงเอาแก๊งกาเซียนมาใช้เลย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสลับนักเตะเป็นนักบอลเลยแก๊งมึงกว่าจะแข็งเนี่ยไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่เสี่ยวชิบหายเลยไอ้เหี้ยสภาคุณหน้ามึงละมั้งไอ้เหี้ย ไอ้ควายแก๊งแม่งไอ้เหี้ย
อย่างโง่ไอ้เหี้ยมึงไปบอกแก๊งพี่มึงอะไอ้มึงไปบอกพี่มึงอะมึงไปบอกพี่มึงก่อนเลยขั้นแรกอะไอ้โง่มึงไปบอกพี่มึงก่อนเลยขั้นแรกอะไปสลับนักเตะอะไป ใน FiveM เขายอมรับกันหมดแล้วการสับนักเตะอะมึงโง่หรือเปล่ากูถามจริงมีแก๊งไหนที่ไม่สับนักเตะบ้าง
ไอ้สัตว์ไม่เก่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยแก๊งแตกนี่ไงแก๊งแตก
หนึ่งเลยนะเวล
แก๊งแตกไอ้ควายไอ้เหี้ยเคนจิมันก็แตกจากการเรียนไม่ใช่ไอ้เหี้ย
คุยพวกของเหลือไอ้ควายกันไอ้สัตว์
แล้วมึงมาจากแก๊งอะไร
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่าไอ้เหี้ย ถูกป่ะแก๊งมึงไม่แตกไอ้เหี้ยไอ้กาเซียส RCA ไอ้เหี้ย อะไรของมึงไอ้เสี่ยวคุย SMD มึงอ่ะไปไอ้เหี้ยขยะ
โอ้โห
ปัญญาอ่อนด่าเหี้ยอะไรด่าไม่พ้นตัวเองโง่ป่ะวะ
โอ้โห
ด่าโคตรขยะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ด่าก่อนที่จะด่านี่คิดมาแล้วหรือเปล่าว่าแบบ ว่ามันไม่พ้นตัวเองหรือคนรอบข้างไอ้เหี้ย ทุกวันนี้ FiveM มันเปลี่ยนไปแล้วไอ้เหี้ยคนมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมึงเอ๋อเปล่าโง่เปล่า
โอ้โหแรงไปตั้ม สกอร์เท่าไหร่แล้ววะ
ทำไมพลาดวะไอ้เหี้ย
สกอร์เท่าไหร่วะ
ตอนแรกก็ทรงไม่ดีเลยเหรอกลางไฟ
หลังบ้านมีศพปะ
ไม่มี
หลังบ้านมีศพปะ
มีไม่มีอ่ะน้อยอ่ะ
น้อยไม่ได้ดึงกันนะเราอ่ะ
สกอร์ 3-3ไม่เป็นไรหลังเดียวใหม่แค่นั้นแหละ
หลังรีไฟที่ไหนต่อครับเดี๋ยวผมจองสถานที่ไว้ให้ครับ
เอาที่นี่เลยครับ
ขอโทษเมื่อกี้ไมค์ผมมันไม่ติดอ่ะผมสั่งให้วิ่งไปเปิดก่อนโทษเลย เลยโดนเปิด
ครับ
เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> หลังเดียวใหม่แค่นั้นแหละไม่มีที่อะไรละ
แชทถ้าพี่ให้ออน ถ้าพี่ให้ออน set ถ้าพี่ให้ออน setting คอมให้อ่ะ พี่จะเก่งไม้ขึ้นไหมครับ แชทว่า
แลนปะหรือว่าไง
แต่พี่จะไปดินแลน
แลนไหนไม่เอาแลนเราเหรอ
ชิวๆพี่กลับเข้ามาก็นี่หรอก แข่งครับ
ถึงบ้านมันกูถึงบ้านมันไม่ต้องดัน
กูล้มปืนขวา
ไปบอส
มาหนึ่งสบายไปเดี๋ยวพอ
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะใจเย็นนะเยอะ
ค่อยเล่น
ใจเย็นใจเย็นไหว
บอสเขาไปกับ
ดึงไม้เรื่อยปืนขวาปืนขวา
ไหว
มีปืนดีบอส
ใจเย็นพี่คิม
ดึงไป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 ก่อนเดี๋ยวเล่นดึงไป
ไฟบอส
คันเลยคัน
บอสบอสกูตามซ้ายไปนะ
มาขวาหน่อยมาขวาหน่อย
ขวาไปซ้าย
ขอปืนลุกนะขอปืนขอคนปวดมีดได้ปวดปืนได้ปะมีมีดแถวรถมันปะมีปะ
มี7 ศพนะ7 ศพนะ8 ศพนะ8 ศพนะ
ไม่มีไฟกลางเราอะมีมีดแถวรถมันไหม
กลับไปได้
ปืนมาหน่อย
เดี๋ยวไป
พี่ปวดปืนคนนึงอาสาหน่อยมีบ้าง
หน้าซ้ายหน้าซ้ายซ้ายเห็นป่ะพี่ซ้ายเพื่อนเพื่อนตายภูมิซ้ายซ้ายซ้ายเพื่อนเหลือ11นะเพื่อนเหลือ11นะ
พี่ใจเย็นใจเย็นไหว
ล้มปืนซ้ายล้มเฮ้ยกูฟีดให้นะซ้ายอ่ะเล่นได้กูเลี้ยงได้กูเลี้ยงได้
ไปเติมพี่กิมไปเติมเลยปล่อยไปเติมมา
มึงยิงปืนมาหน่อยดิ
พี่ติ๋มเราแก้ซ้าย
เติมไปเติมไปเติมไปเติม
โซนเนี้ยโซนเนี้ย
ทิ้งดิ
พี่บูไปเติมเลยพี่ไป
ศพนี่ชุบได้ยังอ่ะศพได้ชุบยัง reset ได้ไหม
ปืนกลางไฟซ้ายปืนกลางไฟซ้าย
ผ่าด้วยหลัง
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วหนึ่ง
กำลังจี้ให้กำลังจี้ปืนให้
พี่ปล่อยพี่ไปเติมไปเติมเลยขอไปไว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 
ปืนไอ้หลุยรถ
อีกพี่ภูมิล้มอีก
กินเราได้กินกินเข้าได้กินกินเข้าได้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
กูยิงได้กูยิงได้กูยิงได้ใครดึงศพกูยิงได้
ซิกโดเนตมา
ปืนเดินดิปืนเดินดิปืนเดินดิ
พี่ตีครับ
ครับ
วันอะไรไม่ควรสระผมติ๊กตอกติ๊กตอก
วันพฤหัสครับ
เฉลยวันพฤหัส เพราะวันพฤหัสบดี
ปืนไอ้ซ้ายมือซ้ายมือปืนมาสองลูกมาสี่คนนะ
เอ้ยเอ้ย
โง่ไอ้ควาย
รู้มานะ
ตามโมโหนะครับ
ปืนต้องถึงนั่นนะ
ปืนซ้ายปืนซ้าย
พี่ตีมาพี่ตีได้เฉิดใช่ไหมพี่
รู้บ้านนะรู้บ้านนะ
ปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
ทำไมทีล่วงอีกแล้ว
บอสอยู่ปะ
ปืนมันอยู่หน้าซ้ายอ่ะปืนมันอยู่ซ้ายซ้ายปืนอยู่ซ้ายมึงเห็นปะ
ปืนตายหนึ่งนะ
ปืนอยู่ซ้ายสองตัวปืนมันอยู่ซ้ายสองตัวปืนมันอยู่ซ้ายสองตัวซ้ายสองตัวเลยมันจะไปเอา
นี่ก็คือเราเล่นอีกธนาคารไม่ได้
นะว่าปืนซ้ายสองตัวเลย
พูดยาก
ไปเลยไอ้เหี้ยช่างแม่ง
มึงบอกกูนะกลับไป reset ให้ได้ปืนมันอยู่ซ้ายปืนมันอยู่ซ้ายปืนมันอยู่ซ้ายสองตัวยิงให้หน่อย
ทหารตายยังไงแบ
โง่ไอ้ควายสัตว์
ข้างล่างอ่ะข้างล่างตรงกลาง
ข้างล่างเคลียร์แล้วข้างล่างชนะแล้วใครแก้กูได้บ้าง
สองคนชนะไง
แน่นอนบ้านแตก
ไกลมึงเห็นไหมหลังศพเออ
แก้แล้วแก้แล้ว
นั่นแหละ
หน่อยเก็บตัวหน่อยรีบช่วยเพื่อนมันจะมาเลยรีบ
นอตมาสอง
ไม่มีกูจะโดนซ้ำกูจะโดนซ้ำตรงรถมัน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 
อุ้ยขึ้นมาเยอะเลย
สวยบนขวาบนขวาเอาศพมันไปบนขวาเนาะ
สองขวาสอง
มาแล้วเอาศพไปบนขวาเอาศพไปบนขวาต้องไปกักต้องไปกัก
บอกแล้วพี่ทีซีมันไม่เคยมาดูหน้า
บนขวานะ
บนขวาบนขวานะบนขวานะบนขวานะกักบนขวานะ
ไม่ปืนตัวกู
มาดูทำไมมาดูทำไมแต่ตอน
ทำไมที่ไม่มีไฟไปดูทำไมวะ
ไปแล้ว
แบงค์เรื่องอะไรบ้างแบงค์
สวย
027
อันนี้ก็รู้แล้วมันขี้เกียจขับรถมาดูขนาดไหน
หลังบ้านมันนะเก็ตใช่ปะ
เงียบก่อนเงียบก่อนชนกลางนี่ชนกลางนี่มึง
ปืนหลังบ้าน
ตรงกลางนี่ตรงกลางนี่
มาแก้หลังไฟ
ปืนบ้าน
มาแก้หลังไฟ
ข้างหลังอ่ะผู้หญิงคนเดียวมึงไปเติมหน่อยได้
กูหันมาแก้หลังไฟมันหลังไฟหน่อย
หลังไฟอ่ะไฟเห็นเปล่าไอ้หลุยอ่ะ
ไปเติมไปเติม
ไอ้หลุยไอ้หลุย
ยิงปืนในหลุยหน่อยยิงปืนในหลุยหน่อย
ปืนซ้ายมือซ้ายมือปืนซ้ายมือปืนซ้าย
ยิงไอ้หลุยหน่อยจี้ได้
ล้มล้มซ้ำหนึ่งคน
ยิงคนนึงยิงคนนึงหน่อยยิง
ไอ้ตรงนี้ใคร
เลยก็บอก
เฮ้ยมันถึงศพไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
มันยังไม่หมดนะมึงศพไม่ได้ได้ไหม
ไม่กูยิงไม่ถึงมึงฟัง
นี่ไม่ฟังวอเลยนี่หว่าฮัลโหล
มันจะช่วยแบน
ไปตามตอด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 กลับมาตอดแม่
20แล้วมึงใจเย็น
ตายแน่มึงตายแน่ไอ้สัตว์มึงตายแน่กูบอกเลยมึงตายแน่กูบอกแล้วว่ามึงตายแน่มึงตอบกูดิไอ้สัตว์
ไม่หยุดเลยทับศพเลย
ปืนข้างหลังนะปืนข้างหลังนะมึงต้อง
ทับศพเลยวะ
เล่นหน้าบ้านให้
ปืนมันอยู่
เล่นหน้าบ้านให้อยู่นะ
รอค้ำรอรับศพรอรับศพมึงเห็นป่ะรอรับศพ
ไม่ผมทำให้ผมถือปืน
มึงรอค้ำศพนะไม่อยากให้มันถึงศพอย่าให้มันถึงศพมันถึงศพสามตัวมันถึงศพสามตัวมันถึงศพสามตัวมันถึงศพเยอะนะกูพูดแล้วนะมันถึงศพเยอะ เพื่อเราหายเว้ย
เสาไฟ
ลงสอง
นี่ชูเพื่อนนี่ชูเพื่อนนี่ตรงกลางอ่ะเพื่อนตายหมดเลย
เพื่อนนี่ปืนล้มสองนะ
ไอ้เหี้ยจะแพ้เฉยเลยไอ้เหี้ย จะไม่ให้จะแพ้เฉยเลยไอ้สัตว์
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นไปเลย
ตั้มไม่ต้องมัวชุบบอกไอ้เหี้ย
ไม่นิ่งผมทำให้
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
โอ้
มึงไอ้สัตว์
กูบอกแล้วไม่น่ามัวปิดตัวชุบเลยเว้ยไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งตายเยอะจัดเลย
ไม่เมื่อกี้มันกักศพไม่ดีเว้ย
กูได้มานะกูได้
ไฟแล้วนะเอ้า
อีข้างหน้าข้างหน้าอีกตัวข้างหน้าอีกตัวข้างหน้าอีกตัว
หมดแล้วเดี๋ยวกูยิงให้
สวยสวยสวยโซเล่โซเล่โซเล่
กูบอกให้มึงไฟแล้วบอกกูด้วยนี่ไฟจบแล้วไอ้เหี้ย
สตินะต้องสตินะ ง่ายไปเปล่า
เลี้ยงไข่ดิเลี้ยงไข่ดิเลี้ยงไข่ดิ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องนี่นะระวังคำพูดนะระวังคำพูดนะ
เลี้ยงไว้ดีเลี้ยงไว้ดีเลี้ยงไว้ดี
ไหนวะขอหน่อยได้ปะ
แก๊งเองอยู่ในเต็นท์ละ
เรื่อยๆ
ไหวเปล่า
เราอะลูกกันเอง
ผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาล
เสี่ยวเสี่ยว
ไหวเปล่า
เอาง่ายๆนะพวกกูลงก่อนได้ตลอดอ่ะกูลงชนได้ตลอดอ่ะไอ้เหี้ย
นิดเดียวนิดเดียว
ผมมีต่อว่าเหรอผมมีต่อ
ชีวิตที่คนในต่อ
ขยะติดกับพี่ได้ไม่ใช่
ไม่เก่าบอกไม่เก่าไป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 
วิธีโหดในสุดใน STAR TOWN ไอ้ขยะน้อง
สวยใช้วิธีแรกนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
โคตรแข็งอะ
ไอ้เหี้ย
ไฟนี้แม่งของจริง
โคตรแข็งแกร่ง
เดียวเลย
ไอ้เหี้ยโคตรแข็งแกร่ง
เออเมมก็เมมได้ดีกว่า
เออไอ้เหี้ยคือลูกเดียวเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงไม่มึงฟังนะวอ24ตั้งแต่แรกไม่ลดเลย
จริงๆจริงๆเราชนะ 5-2 ได้นะถ้าแบบไปเมื่อกี้มัน
ไม่ก็ช็อตกูไปหนีมาว่ะวิ่งเอาศพไม่ทันอ่ะ
เออศพมันต้องไหลมันต้องไหลอย่างนี้ทุกไฟเว้ยกูเปิดมาได้2ศพแล้วอ่ะ
เก่งมาก
เวลาแม่งไหลก็ไหลแบบอู้ไหลดึงทันอ่ะกูอยากมี
จริงๆมันทำได้นะแต่พวก
ไอ้เหี้ยตีอีกแล้ว
อะไรก็ไม่รู้
ไม่ก็เราเจอแก๊งกลางมาตลอดไง
ไม่เว้ย
ชิโร่ไปดูไว้ดี